สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ไฟนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งนักชกสายพลิ้วที่ถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆมวยชาวไทย นั่นก็คือเลิศศิลา ชุมแพทัวร์ครับ เจ้าของฉายาปลาไหลใส่สเก็ตครับ และในคลิปนี้ครับเราจะพาไปชม 2 ไฟของเลิศศิลาครับ ที่โชว์ฟอร์มช้อนแกงดับคู่ชกแบบเหนือชั้น และเมื่อพร้อมแล้วไปชมลีลาขั้นเทพระดับเทพประธานของเลิศศิลากันครับ ก่อนอื่นครับก็ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกมากนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3และ มวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับ เริ่มกันที่ไฟต์แรกครับในศึก Lion Fight ครั้งที่ 36 ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2017 ครับ ตรงกับปี พ.ศ. 2560 ครับ ที่ สหรัฐอเมริกานะครับ นักมวยไทยของเราครับปลาไหลใส่สเก็ตนะครับ เลิศศิลา ชุมแพทัวร์เจอกับทางด้านของจาคอบเฮไบเซนนะครับ นักชกชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับคู่นี้ต่อยกันในกติกามวยไทยพิกัด 62 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ จาคอบนี่จะ นักชกอเมริกันนะครับ จะใส่กางเกงแดงนะครับนวมแดงในขณะที่เลิศศิลา จะนวมดำนะครับ กางเกงออกเหลืองๆขาวๆนะครับ ไฟนั้นนี่เลิศศิลาอายุ 36 ปีครับ สูง 165 เซนติเมตรในขณะที่เฮเบอร์เซนนะครับอายุ 33 ปีครับ สูง 163 เซนติเมตรครับ นักชกอเมริกันจะสั้นกว่าเล็กน้อยครับ 2 เซนแล้วก็อายุอ่อนกว่า 3 ปีครับ เลิศศิลานี่เดินเข้าหาครับ ปกตินี่ชกในเมืองไทย ไม่ค่อยเดินนะครับมาชกกับฝรั่งต้องเดินโค้งนะครับ เดินขู่ มีถีบนำครับ ถีบทำลายจังหวะของทางด้านนักชกอเมริกันครับ จาคอบ นักชกอเมริกันนี่จะเป็นสไตล์ออกคิก boxing นะครับ มี footwork นะครับพยายาม ขยับเนื้อขยับตัวตลอดครับเต้นนี่เรียกว่าแทบจะรอบเวทีนะครับ สไตล์มวยไทยนี่ดูก็รู้เลยครับ อย่างเลิศศิลาครับ ก็ ไม่ค่อยจะ มี footwork ครับ แล้วก็อาศัยสืบเท้าเอาขยับเข้าหาเอาครับ การ์ดแกนี่ไม่ค่อยตั้งนะครับ เพื่อความว่องไวในการหลบหลีกครับ หวดซ้ายเบิ้ลไป2ทีแล้วครับ ซ้ายหน้านี่ทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ซ้ายไปอีกทีครับ ทางด้านจาคอบนี่ <laughs> ออกอาวุธหลุดๆหลวมๆนะครับ ยกแรกครับ ยกที่2ครับ เริ่มขึ้นครับ ในต่างประเทศนี่เรียกฉายาของเลิศศิลาว่า Mister Lightning ครับ มิสเตอร์หรือนายสายฟ้าครับ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ฉายาแกก็คือปลาไหลใส่สเก็ตครับเดิน ขยับเข้าหาครับแล้วก็หวดขวาไปทีครับเมื่อสักครู่ครับจับในครับโอ้ยล่างมาแทง บิดแม่ จังหวะนี้ครับบิดปิ้นตัวไปแล้วแกก็หวดซ้ายตามครับ ค่อยขยับเข้าหาครับ พอทาง นักชกอเมริกันพุ่งเข้าหานี่แกดึงหลบเลยครับ จังหวะเตะครับเตะขวาเตะซ้ายครับเตะได้ทั้งสองแข้งครับล่างมาตีครับล่างมาแทง ไม่สู้ในครับทางด้านของจาคอบครับขืนสู้นี่น่าจะโดน เลิศศิลาตีเรียกว่าตียันตายเลยครับ ไม่สู้ในครับ เน้นวงนอกดีกว่า เลิศศิลาก็ขยับเดินเข้าหาครับ มีอาวุธทำลายจังหวะตลอดครับทั้งแยบทั้งถีบ จะทำอะไรก็ลำบากครับ นะครับ จาคอบนี่ มีจังหวะก็กระแทกยับไปทีครับเลิศศิลาก็มียับเหมือนกันครับ จับตีครับดูการจับตีก็เสียไปที มีศอกด้วย ต้องถอยครับไม่สู้ในครับ จาคอบนี่พยายามที่จะถอยตลอดครับแล้วก็ไม่ปั้มในไม่สู้ในนะ จังหวะนี้ครับโดนตัดลำตัว2หมัด จะเตะหนีเลิศศิลาแกก็ดึงหลบง่ายๆครับ ลากมาเสียบครับโอ้ยกดคอครับแม่ถอดหัวเลยครับ แม่เป็นไก่นี่ถอดหัวหนีเลยครับ ไม่สู้ในครับขืนสู้นี่ เรียกว่าเซ็นสัญญาตายเลยครับ นี่ครับโอ้จังหวะนี้ครับแม่เป็นแข้งซ้ายหน้าครับแม่เตะแข้งเตะตีนหน้าได้ดีจริงๆครับ เลิศศิลาครับ แม่น่าจะโดนบริเวณปลายคางครับ โดนนับ8ไปแล้วครับทางด้านจาขอบครับก็ยังไหวครับอาจจะโดน เรียกว่ายังพอไหวอยู่อะจาขอบถีบไปทีครับโอ้ยเรียบร้อยครับแม่เตะซ้ำแผลเดิมครับ โอ้หลับเลยครับ โอ้โหเลิศศิลา แม่พอเตะเสร็จปุ๊บนี่แกเดินหันหลังกลับอย่างเท่ครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ แม่มีถีบสร้างระยะถีบสร้างโอกาสถีบสร้างจังหวะก่อนนะครับ ถีบก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โห ดอกนี้ตีนนี้ครับ หลับเลยครับหัวพาดเชือก โอ้สวยงามจริงครับเป็นการเตะตีนหน้าที่เด็ดขาดและสวยงามจริงครับโอ้ยเต็มเต็มปลายคางครับ โอ้หลับดีกว่าครับเพราะว่า <laughs> แม่ ใครทนได้นี่ก็เหลือเชื่อแล้วครับเรียบร้อยครับเลิศศิลา ชุมแพทัวร์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปแบบเด็ดขาด ในยกที่2นี่เองครับแม่เรียกว่าเหนือชั้นจริงๆครับลูกช้อนหน้าแกงของ เลิศศิลานะครับ มาต่อความมันไฟที่ 2 ครับ ในศึก Hero Legend ครั้งที่ 2017 ครับ จัดขึ้นวันที่ 9 กันยายนปี 2017 ครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2560 ครับ ที่เมืองไทอันประเทศจีนนะครับ นักมวยไทยของเราครับปลาไหลใส่สเก็ตนะครับ เลิศศิลา ชุมแพทัวร์เจอกับทางด้านของเฉินหวังให้นักชกชาวจีนนะครับ คู่นี้จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด 63 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับเลิศศิลานี่จะ กางเกงดำนวมดำนะครับไฟนั้นอายุ36 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรครับ อาให้ครับหรือเฉิงหวานให้ครับนวมขาวกางเกงขาวครับอุ้ยจังหวะนี้ครับอาให้นี่ไปก้านคอทักทายเลิศศิลาเลยนะครับ อาให้นี่29 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรครับอายุจะอ่อนกว่าทางด้านเลิศศิลานี่ราวๆ7 ปีนะครับ ส่วนสูงเท่ากันนะครับ เลิศศิลาเดินเข้าหาครับแม่บังอาจมาทักทายด้วย การช้อนหน้าแกงครับเพราะฉะนั้นเลิศศิลาก็ เดินขู่เลยครับ จังหวะนี้จะต่อยครับเลิศศิลาดึงหลบครับ ศิลานี่เรียกให้เข้ามาครับ ตาให้นี่ไม่มีหลงกลอยู่ครับไม่เข้าอยู่ครับจับในเสียบ แม่ลากมาตีครับ ตามกติกานี้ตีนี่ทีเดียวครับ พยายามที่จะกอดครับไม่ให้เลิศศิลานี่ออกอาวุธได้ถนัดครับกรรมการก็แยกไป เดินเข้าหาครับ อัดแข้งไปทีครับ ถอยตลอดเลยครับสำหรับ ให้นะครับ ไม่มีแลก เรียกว่าถ้าไม่มีจังหวะงามๆนี่แกไม่แลกอยู่แล้ว เลิศศิลาดูเหมือนจะเคืองๆโกรธๆแล้วครับ จับเสียบโอ้ยนี่ครับจังหวะนี้ครับแม่ถอยหันหลังครับ ทางอาให้นี่แก หันหลังครับแล้วเลิศศิลาออกอาวุธตามน้ำไปพอดีครับโดนบริเวณท้ายทอยครับ ออกแนวจะเก่งๆกลัวบารมีเลิศศิลาหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ เลิศศิลาเดินจี้เลยครับ เดินเข้าหาครับ อัดข้างไปทีครับ แมตเดินจะถอยนี่แทบจะ ครบ4มุมเลยนะครับสำหรับให้ครับโอ้ยจังหวะนี้ครับดึงเรียกว่าถอนรากถอนโคนเลยนะครับ กรรมการก็อาจจะเตือนนิดหน่อยครับว่าชกคิกบ็อกซิ่งนี่ไม่อนุญาตให้ทำให้คู่ต่อสู้ล้มนะครับ เดซาเดินขู่เลยครับให้ยิ่งชกอ่ะจังหวะนี้ครับดึงล้มอีกทีครับแม่นอนหงายท้องหงายไส้ครับ เหมือนไม่อยากจะชกเลยครับ เดินเข้าหาครับแม่เดินจี้ครับเดินขู่ครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ แม่อาให้นี่ก็หวดแข้งมาเลิศศิลานี่ก็ดึงหลบครับ แล้วจังหวะนี้ เตะตามน้ำครับในจังหวะที่อาให้เสียหลักพอดีครับ แม่กรรมการจะมาเตือน ว่าออกอาวุธซ้ำไม่ได้นะครับ เลิศศิลานี่ยิ่งชกยิ่งเดือดครับยิ่งโมโหครับเหมือนอาให้นี่แก ยืมตังค์แล้วไม่คืนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ ดูแกชกไปโกรธไปครับชกไปขู่ไปด้วย หวดข้างไปทีครับ แม่อาให้ครับแม่พยายามที่จะเตะออกนิ้วเลยครับอาให้ เตะหลุดดอกนี้นี่ออกนิ้วเลยครับ อัดลำตัวไปทีครับโยนข้างไปครับ การแยกครับ ให้นี่ก็ชกไปกึ่งสู้กึ่งกลัวครับจังหวะนี้ครับโอ้โยนด้วยครับมากกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ โอ้อาให้แม่เหมือน ไม่อยากจะสู้ครับลุกขึ้นมาครับพยายามลุกครับ แม่ชูมือยอมแพ้แล้วเนี่ย ชูมือแสดงให้เห็นว่ายังไหวครับ แม่แกยังสับสนในตัวเองครับไม่รู้ว่าจะไหวไม่ไหวดีครับ แม่โดนดอกนั้นไหมครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกแล้วครับ แม่กรรมการจะมองว่าให้นี่แก เหมือนไม่พร้อมครับ หน้าก็พยักจะสู้ต่อแล้วครับแต่พอจะให้ชกจริงๆแกก็เดิน มุดเดินวนไปไหนก็ไม่ทราบได้ครับ เรียบร้อยครับยุติไปแล้วครับทางเลิศศิลานี่พร้อมจะไขว้ต่อเลยนะครับ ก็ทางด้านเลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับก็อัดครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดในยกที่2นี่เองครับรับชมจบแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเพียบครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก @ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับและมวยพักยกออส KO @ไลน์ KO ตอง9ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้าก็พบกันใหม่สวัสดีครับ